NGNG Only Channel ครับ คลิปนี้จะเป็นคลิป Maintenance อุปกรณ์ของเล่นประเภทแก๊ส blowback นะครับ อันนี้เป็น GBB ปืนพกสั้นอะไรประมาณนั้นนะครับ ของเล่นนะครับ BB กัน อธิบายคร่าวๆก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ custom นะครับ ซึ่ง base พื้นฐานเนี่ยมันเป็น WE แต่ถูกปรับเปลี่ยนอัปเกรดนู่นนี่นั่นไปเยอะมากนะครับ สไลด์เนี่ยเป็น guarder frame guarder แล้วตอนนี้มันมีปัญหาอะไรบางอย่างนะครับ มันลั่นไปสักพักเนี่ย แก๊สมันเริ่มแบบจ่ายน้อยอ่ะ มันก็เริ่มแบบ ประมาณเนี้ย แล้วก็ สไลด์ไม่ค้าง ก็เลยเดี๋ยวพามาดูนะครับว่าวันนี้ผมจะ แก้ปัญหามันได้ไหมนะครับ ผมได้เช็คอุปกรณ์คร่าวๆนะครับ แล้วก็ลองแบบสั่งอะไหล่มาแล้ว สิ่งที่ผมจะเปลี่ยนในรอบนี้นะครับ ก็คือชุดลั่นไกนะครับ ตัวนี้เป็นของดั้งเดิม WE นะครับ ตัว standard แล้วก็ลูกสูบโพไซดอน อย่างที่บอกครับ อาการหลักๆของมันก็คือ สไลด์มันเริ่มแบบถอยแบบไม่สุด ถอยแบบไม่มีแรงนะครับ ถอยไปแค่นี้ ถอยประมาณนี้ แล้วก็ ทีนี้ผมก็เลยมานั่งวิเคราะห์ก่อน ก่อนที่เราจะซ่อมอะไรนะครับ ก่อนที่เราจะเสียตังค์ไปซื้ออะไรนู่นนี่นั่นน่ะ คิดก่อนมันเกิดจากอะไรได้วะ พอดีผมมี magazine นะครับ ของ แบรนด์อื่นอยู่นะครับ เดี๋ยวจะมาลอง test ให้ดูคร่าวๆว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไร อันนี้ เป็นของ WE ดั้งเดิมนะครับ วาล์วทุกอย่างเป็นของ WE สังเกตนะ ขยับได้ อันนี้คือ magazine ของ Action Army ครับ AAP 01 นะ ตัวนี้ เดี๋ยวดู แน่นเป๊ะ แน่นเป๊ะเลยครับ แต่ไม่ฝืดนะ ถอดแม็กออกมา หนึ่งต้องออกแรงดึงอ่ะ ผมก็เลยมานั่งคิดวิเคราะห์ เอ๊ะ magazine ของ Action Army magazine ของ WE diameter มันเท่าๆกันนะครับ ผมใช้ Vernier Scale วัดละ diameter เท่าๆกัน แต่มันมีอะไรบางอย่างที่ผมหาไม่เจอว่าทำไมมันถึง มีขนาดตรงไหนที่มันต่างกันออกไปนะครับ และอย่างครับผมก็เลยลองสลับเจ้าบ่อ เจ้ายางปากแม็กดูนะครับ สรุปว่าให้ผลดีขึ้นมานิดนึง สมมุติว่าเราใช้ WE นะ แต่เราเอายางปากแม็กตัวใหม่ของ Action Army อันนี้ผมสลับมาแล้วนะ ยางอันนี้ใช้ของ Action Army นะครับ รูมันจะใหญ่กว่า รูยางปากแม็กเนี่ยมันใหญ่กว่า ของเดิม WE ทางด้านขวานะจานแค่นี้เอง สิ่งที่ผมจะเปลี่ยนเป็นอย่างแรกนะครับ ก็คือชุดลั่นไกนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มถอดกันเลยดีกว่า แล้วมาดูว่ามันจะมีอาการที่ดีขึ้นไหม แล้วจะมีอาการอะไรแลบออกมานะครับ จะโดนแบนเลยวะเนี่ย ตัวนี้ของผม เป็นชุดเดิมๆแล้วก็มีการเปลี่ยนแบริ่ง แค่นั้นเอง เปลี่ยนแบริ่ง ทีนี้เรามาเช็คกันว่ามันมีความเสียหายอะไรบ้างนะครับ ที่แน่ๆเลยครับ เจ้าตัวตอกวาล์วนะครับ สึกไปแล้ว นี่เว้าเป็นร่องเลยกลมๆเลยนี่ เว้าเป็นร่องกลมเลยครับมันยุบไปประมาณโอ้น่าจะมี 4-5 มิลเลยนะเนี่ย 4-5 มิลก็เป็นผลเยอะเลยนะสำหรับ การใช้งานนะครับ 4-5 มิลนี่มีผลมากนะกับการตอกวาล์วเนี่ย โอเค1จุดแล้วที่เราเห็นแน่ๆแล้ว ก่อนจะเปลี่ยนนะครับผมแนะนำให้ลองเช็คนิดนึงนะครับว่า สิ่งที่เราได้มากับของเก่าที่เรามีอยู่เนี่ยมันรุ่นเดียวเจนเดียวกันไหมวะ เผื่อมันมีการเปลี่ยนเจน dimension อะไรต่างๆมันอาจจะเพี้ยนไปจากกันนะครับ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าแทนที่เราจะแก้ปัญหากลายเป็นสร้างปัญหานะครับ โอเคเรียบร้อยครับสำหรับการเปลี่ยนชุดลั่นไก เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่าง ว่ามีอะไรดีขึ้นหรือไม่ดี ประกอบกลับก่อน ไม่ลื่นไม่ smooth เหมือนเดิม ไม่ต้องแปลกใจครับเพราะว่าของเดิมมันเป็นแบบแค่บูทโลหะธรรมดานะครับ แต่ของเดิมที่ผมใส่อยู่มันเป็นแบบมีแบริ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวจะ ถอดประกอบอีกรอบนะครับแล้วก็เปลี่ยนให้เป็นเจ้าตัวแบริ่งตัวนี้ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะครับถอดเปลี่ยนแค่แบริ่งตัวเดียวนะครับ ทีนี้จะถอดเปลี่ยนและนำให้ดูส่วนประกอบก่อนถอดให้ดีๆนะครับ ดูให้ดีๆนะอันไหนชิ้นไหนอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็เคลียร์สปริงเคลียร์ลั่นไกก่อนนะก่อนจะถอดเจ้าตัวชุดลั่นไกนี่นะครับ ผมสังเกตเจออะไรบางอย่างนะครับผิดปกตินะ เจ้าช่วงตรงนี้นะครับช่วงแรกของ เรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะ เรียกว่าร่องเรียกว่าไกด์สักอย่างนะครับมันมีความคม ผมเคยตะไบขัดแต่งไปรอบนะครับมันกลับมาคมอีกแล้ว แสดงว่าตรงนี้มีปัญหาเดี๋ยวผมจะแก้ตรงนี้หน่อยก่อนทำความสะอาด จะได้ฉีดล้างไปทีเดียวเลย ล้าง ผมก็ใช้พวกสเปรย์ทำความสะอาดประเภทพวกนี้ครับ ไอ้สเปรย์พวกนี้นะครับมันสามารถฉีดได้แม้กระทั่งเครื่องยนต์นะครับ หรือว่าจะเป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งพวกนั้นอ่ะมันมีความ sensitive มากกว่าอุปกรณ์ที่เราใช้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันใช้อันนั้นได้ อันนี้ก็ใช้ได้ ที่สำคัญนะฉีดแล้วเช็ดด้วยนะครับ ถูด้วยนะ ไม่งั้นก็ไอ้พวก เศษโลหะมันจะไม่หลุดออกมานะครับ โอเค เสียดายสปริงตัวนั้น น้ำยากันคายนะครับ หรือพวกน้ำยาล็อกเกลียวนะผมใช้แค่สีประมาณนี้ก็พอนะครับ มันจะมีสีแดง สีน้ำเงิน สีเขียวเนี่ย สีน้ำเงินเนี่ยเป็นสีแบบกลางๆนะครับ สีอ่อนสุดจะเป็นสีเขียว สีแข็งๆหรือสีแดง ใช้แค่สีน้ำเงินก็พอนะครับ หรือสีเขียวก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวผมจะประกอบชุดบนกับชุดล่างกลับเข้าด้วยกันแล้วจะดูว่า สไลด์มันจะ smooth เหมือนเดิมไหม ปล่อยเบาๆ โอเค ขาไม่ค้างแล้ว แค่แบริ่งตัวเดียวชีวิตเปลี่ยนนะ ทีนี้มันยังไม่จบครับ ไหนๆก็เรา maintenance ชุดใหญ่แล้ว ผมก็เลยจะเปลี่ยนเจ้าตัวลูกสูบนะครับ ผมแกะมาลูกสูบของเดิมมันเยินมากเลย เดี๋ยวลองเปลี่ยนลูกสูบเลยดีกว่า ตรงนี้ให้ระวังนะครับ มันจะมีสปริงอยู่ใต้ลูกสูบ ระวังมันจะกระเด็น รูปร่างหน้าตามันจะประมาณนี้ครับ ตัวซ้ายคือของใหม่ของโพไซดอน อันขวานี่คือของเก่า standard โรงงาน อ่ะ ประกอบกับเหมือนเดิมครับ ชุดโครงสูบลูกสูบอยู่ในนี้หมดแล้ว จะดีจริงปะวะเฮีย ทำไมรู้สึกว่ามันไม่ดูดกันเลยวะ <laughs> ก็จะประมาณนี้ครับ ข้ามขั้นตอนมาเลย ประกอบกับเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะฉีดซิลิโคนอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ ปกติผมก็ใช้ซิลิโคนพวกอย่างเงี้ยนะครับ แต่หลังๆในบางจุดเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ใช้ จะเน้นเป็นเรื่องของจระบีมากกว่า แล้วก็ใช้ร่วมกับจระบีนะครับ มั่วซั่วหมดเลยคราวนี้ บอกก่อนนะครับ ผมไม่ใช่เซียน GBB หรือว่าปืนแก๊สนะครับ ผมทำตามที่ผมคิดว่ามันทำได้ น่าจะดีในรูปแบบของผมนะครับ ไม่ใช่เซียนนะครับ ใครที่ดูแล้วก็เอาไปคิดวิเคราะห์ต่อนะครับ เอาไปต่อยอดเอาต่อนะครับ ไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมดนะครับ อย่างที่บอกไม่ต้องเชื่อผม ผมแค่ทำให้ดู คุณไปคิดต่อเองนะครับว่ามันมีอะไรถูกอะไรผิด เรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาลองเทสให้ดูนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลเปลี่ยนไปแล้วมันดีขึ้นไหม ผมเปลี่ยนไปก็คือเจ้าตัวเรียกว่า ตัวตอกวาล์วแล้วกัน ตัวตอกวาล์วชุดลั่นไก เปลี่ยนก็ไม่แทบไม่เปลี่ยนนะครับ ก็แค่สลับของใหม่ใส่เข้าไป แต่ที่เปลี่ยนก็คือ ผมว่าค่าสปริงที่เปลี่ยนไปแน่นอน ตัวตอกวาล์วใหม่ เพราะว่ามันสึก แล้วก็ลูกสูบของเดิมมันเยินๆ เลยเปลี่ยนเป็นของแต่งดู ไม่รู้จะดีขึ้นไหม แมกกาซีนนะครับ อย่างที่บอกมันมีความแตกต่างระหว่าง Mac Action Army กับของ WE แต่อย่าลืมนะครับ เฟรมเนี่ยที่ผมใช้เนี่ยเป็นของ Guarder นะครับ เพราะฉะนั้นใครใช้ WE อยู่หรือใช้รุ่นอื่นอยู่อาจจะไม่ส่งผลเหมือนผมนะครับ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยว test ให้ดูว่ามันดีแล้วพอแก๊สใกล้หมดแล้วมันกระชับประเดิมไหมแมกกาซีนนู่นนี่นั่น ขอลบกล้องนะครับ ว้ายเหี้ยกว่าเดิมอีกสัตว์ โอเค test แล้วครับเหี้ยกว่าเดิมครับ บอกได้คำเดิมว่าเหี้ยกว่าเดิมครับเหี้ยเลยครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนลูกสูบกลับไปเหมือนเดิม หรือผมเห็นอยู่ว่าผมมีลูกสูบตัวเดิมของอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ เดี๋ยวขอเปลี่ยนลูกสูบดีกว่า ผมว่าลูกสูบโพไซดอนไม่น่าเข้ากับไอชุดลูกสูบผมละ เรียบร้อยแล้วครับ มาสรุปให้ดูนะครับจากตอนแรกที่ผม set up ไปนะครับ ก็คือ Magazine WE Action Army เปลี่ยนชุดลั่นไก แล้วก็ใส่สปริงแบริ่งอะไรนู่นนี่นั่นนะครับ เปลี่ยนลูกสูบเป็นโพไซดอนตัวนี้ ผลที่ออกมาครับคือแบบแง่วมากครับ ลูกแบบ ไม่มีแรงสูบ ไม่มีแรงกระทำในห้องสูบเลยนะครับ ก็เลยเอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น ก็เลยเปลี่ยนเป็นเราเปลี่ยนเป็นอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็นลูกสูบ เป็นหัวลูกสูบของ ไม่แน่ใจของอะไรนะ แต่สภาพมันยังใหม่นะ สภาพมันดีมากเลยนะ เหมือนกันครับ อาการเหมือนกันเลยแบบแงวเหี่ยวเลยครับ ก็เลยตัดใจลองดูอีกทีหนึ่งเอาลูกสูบเดิมของมันมาใส่นะครับ ทีนี้โอ้โหกระชับเป๊ะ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 ก็คือ มันต้องการลูกสูบตัวมันเองอะอันนี้แม่งขนาดของใหม่มันยังไม่โอเคเลย อันนี้ของแต่ง มันก็ดีนะ ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะ แต่มันไม่เข้ากับของเราเท่านั้นเองครับ ก็ถึงจะแบบ ฝ่าจะสมบูรณ์นะครับ เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ยิงกระชับมากนะครับ ความแรงอยู่ที่ 300 แตะสูงสุด 340 อยู่ราวๆนี้ แล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่อยากจะพูดนะครับ ก็คือ พอผมเปลี่ยนชุดลั่นไกเนี่ย เจ้าตัวตอก hammer ที่มันสึกไปนะครับ ตัวนี้ครับ พอมันสมบูรณ์ปุ๊บ พอผมใช้ Mac WE เสียบแมกกาซีนเข้าไปใน ปืนปุ๊บ มันจะมีเสียง feed แก๊สออกมานิดนึงชัดเจนเลย เพราะว่านะครับของเดิมมันสึกไปเนื้อมันหาย แล้วพอเราใส่ของใหม่ปุ๊บเนื้อมันเติม แล้วพอใส่แมกกาซีนปุ๊บมันไปกดวาล์วก่อนที่เราจะใช้งาน เสียง feed แก๊สออกมาฟีดโอ้โหชัดเจนเลยครับ แต่พอเราใส่ Mac Action Army นะครับ บอกก่อนนะครับ Mac Action Army ตัวนี้เป็น Flame Guarder คนอื่นอาจจะไม่เจอปัญหานี้นะครับ Flame Guarder เจอกับ Mac Action Army เป๊ะเลยนะครับ เป๊ะเลยกระชับเลย ค้างทุกนัดแม็ก กระชับแก๊สออกดีวิ่งออกลื่น smooth ก็จะประมาณนี้ครับทำให้ดูนะครับว่าเจอปัญหาอะไรแล้วแก้ยังไง คิดยังไงกับวิธีการแก้นะครับ ก็จะประมาณนี้ โอเค อย่าลืมจะบอกเลยดี โอเค ของดีไม่ใช่ว่าจะเหมาะกับเราเสมอไปของดีมันดีอยู่แล้ว แต่ของดีอาจจะไม่เหมาะกับของเรา คลิปนี้ก็จะประมาณนี้สำหรับการ maintenance เจ้า Glock 17 Custom นะครับ Guarder WE แพลตฟอร์มเดิมๆนะครับ โอเค ประมาณนี้เอาไปซิ่งในสนามได้ สวยละกูต้องไปหา Mac Action Army มาใส่แล้วเนี่ย